สวัสดีค่ะทุกคน it's me Thanny นะคะธันนี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาหวีดแล้วก็สปอยแล้วก็เมาส์มอยนิยายนะคะ เรื่องฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขานะคะ นิยายเรื่องนี้มีทั้งหมด สิบ เล่มจบค่ะ เป็นนิยายวายแนวจีน จีนย้อนยุคอะแนวแฟนตาซีนะคะ คนเขียนก็คือโร่เปาปู้ชื่อโร่นะครับผม เราชอบผลงานของนักเขียนท่านนี้มากเลยนะคะทุกคนฮัสกี้หน้าโง่เนี่ย เรายกให้ขึ้นหิ้งอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าเราแบบ เราชอบเรื่องนี้มาก แล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นนิยายวายเรื่องแรกที่ตกเราเข้าวงการวาย เรื่องนี้เลย หลังจากนั้นแบบออกไม่ได้เลยโงหัวไม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็รอผลงานอื่นๆของนักเขียนท่านนี้มากอะ คือเขาเขียนดีมากเขียนครบรสอะ เรารู้สึกว่าแบบโครงเรื่องแบบสลับซับซ้อนแบบอลังการมากเหมาะที่จะมาทำเป็นซีรีส์มากๆเลยนะทุกคน เออนั่นแหละ แต่ที่จริงเขาก็เอามาทำเป็นซีรีส์แล้วแหละ แต่ว่ามันก็โอกาสที่จะได้ฉายก็น้อยนิดเนาะ เพราะว่าทางการจีนเขาแบบจะค่อนข้างที่จะแบบแอนตี้เกี่ยวกับแบบ Y อะไรเงี้ย แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ย เขา เขา เขาไม่ค่อยโอเพนนะคะทุกคน เราก็เลยแบบอดดูเลยอะ แต่ว่าแบบเรื่องนี้แบบสุดยอดที่หนึ่งในใจเราเลยนะ แล้วก็จุดเด่นของนิยายเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแบบนิยายส่วนมากอะเขาจะเล่าในมุมมองของนายเอกอะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยเล่าในมุมมองของพระเอกอะ ซึ่งการที่เล่าในมุมมองของพระเอกมันจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าเราจะได้อ่านไปในมุมมองของผู้ชายผู้ชายอะ แล้ว แล้วเราซึ่งเป็นผู้หญิงเวลาอ่าน เราจะชอบแบบหยุมหัวแบบทะเลาะกันกับอีโม่หลานเนี่ยมากเลย เพราะว่าด้วยความที่ผู้ชายมันจะมีความคิดที่แบบว่าไม่ละเอียดอ่อนหรือว่าไม่ ไม่สลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าผู้ชายไม่ดีนะ แต่หมายความว่าบางทีผู้ชายมัน มัน มันคิดไม่เป็นอะ มันโง่ มันโง่เหมือนไอ้ เหมือนชื่อเรื่องเลยอะ ฮัสกี้หน้าโง่ คือแบบ โอ๊ย ไอ้นางโม่หลานอ่านไปตบตีเถียงกันไป เราเชื่อว่าทุกคนที่อ่านเรื่องเนี้ยมีความรู้สึกแบบนี้ คืออยากจะหยิกอีน้องโม่หลานมาก อีหมาน้อยเนี่ย เออ นั่นแหละ แล้วก็ <coughs> เราจะเล่าโครงเรื่องย่อเนาะ โครงเรื่องย่อเรื่องนี้ก็คือพระเอกเนี่ยชื่อโม่หลาน มันจะเล่าผ่านมุมมองของโม่หลานใช่ไหม ซึ่งโม่หลานเนี่ยเป็นพระเอก แล้วทีเนี้ยในโลกเนี้ยมันจะมีสองโลก โลกเนี้ยพระเอกของเราอะเก่งกาจร้ายกาจมาก เก่งกว่าทุกคนน่ะ แล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นแบบว่าท่าเซียนจุนน่ะ ท่าเซียนจุนก็คือจักรพรรดิเป็นราชันแห่งแบบเหยียบหัวแบบพวกเซียนทั้งหลายอ่ะ คือแบบพ่อเก่งมาก ไม่มีใครสถาปนาพ่อนะ แต่พ่อสถาปนาตัวเอง แล้วทุกคนต้องเรียกเขาว่าแบบฟาบาทอ่ะ คือ คือแบบเออนั่นแหละ เขาเก่งขนาดนั้น เขาฆ่าคนโดยที่ไม่ต้องคิด เขาแบบอยากจะฆ่ากวาดล้างเซียนแบบทุกคนเลย เป็นแบบวายร้ายว่างั้นเถอะ เออ ทุกคนต้องสยบแทบเท้า แล้วก็กลัวมาก แล้วทีเนี้ย หลังจากสถาปนาตัวเองได้ไม่กี่ปีอ่ะเขาก็แบบรู้สึกว่าแบบเบื่อโลกอ่ะ เออ อะไรก็ได้หมดแล้วไม่มีคนมาสู้ แล้วก็แบบเหมือนเหมือนเบื่อเหมือนไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วก็เลยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายอ่ะทุกคน แล้วในการที่ฆ่าตัวตายครั้งเนี้ย เราก็นั่นแหละแอบเบะปากนิดนึงว่าแบบโอ้ทำเป็นแบบ อีพ่อทำเป็นแบบเบื่อโลกเนาะที่จริงอ่ะในใจเราก็รู้อยู่แหละ คนที่อ่านว่าฆ่าตัวตายเพราะอะไรเออเพราะว่าคนนั้นเขาตายแล้วไงเขาก็ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแล้วทีเนี้ยหลังจากที่ตายไปอ่ะคือมันไม่ได้จบอยู่แค่ตอนนั้นอ่ะคือเขากลับมาเกิดใหม่ในร่างของตัวเองตอนที่ตัวเองอ่ะอายุสิบหกปีก็คือตอนนี้คือย้ายมาอีกโลกหนึ่งแล้วนะโลกที่แล้วอ่ะเขาตายแล้วเขาเป็นท่าเซียนจุนเป็นจักรพรรดิ ทีนี้เขาก็ย้ายมาอีกโลกหนึ่งใช่ปะแล้วทีเนี้ยโลกเนี้ยเขาอ่ะมาเกิดตอนอายุสิบหกปีซึ่ง ความจำทั้งหมดของโลกก่อนอ่ะก็กลับมาด้วยนะกลับมาด้วยคือแบบเขาจำทุกอย่างได้หมดแต่ว่าพลังเขาอ่ะยังยังยังไม่ถึงขั้นนั้นไงพลังก็แบบเบบีอยู่อ่ะเออนั่นแหละกำลัง เป็นศิษย์ก็กำลังเป็นศิษย์ของชูวานหนิงอยู่ซึ่งนี่แหละชูวานหนิงของเราก็คือนายเอกนายเอกพระเอกโม่หลานนายเอกชูวานหนิงนะคะซึ่งโม่หลานก็เป็นลูกศิษย์ใช่ปะเป็นลูกศิษย์คนที่สามอืม <coughs> แล้วทีเนี้ยโม่หลานพอมาเกิดใหม่อ่ะตอนแรกเขาก็มีความคิดที่เขาอยากจะกลับไปร้ายเหมือนเดิมนะแต่ทีนี้เขาก็แบบ เออเอาใหม่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะแก้ไขอะไรต่างๆนานาที่มันยังไม่ได้สายเกินไปอ่ะแบบอยากอยากจะเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองไม่ให้แบบจบอนาถแบบนั้นที่แบบฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเขาก็มีความคิดที่อยากจะปกป้องคนคนหนึ่งด้วยก็คือซือเหมยซือเหมยเนี่ยก็คือคนที่เขาแอบชอบอ่ะก็เป็นศิษย์ของชัวหนิงเหมือนกันนะนี่ซือเหมยคนนี้ เขาอะแอบชอบซือเหมยแล้วทีเนี้ยมันมีเหตุที่ทำให้ซือเหมยต้องตายในชาติที่แล้วแล้วเขาอะก็เกลียดอาจารย์ของเขามากเพราะเขาโทษว่าอาจารย์ฉัวหนิงของเราเนี่ยแหละทุกคนว่าเป็นคนที่ทำให้ซือเหมยคนที่ตัวเองชอบเนี่ยตายแล้วเขาก็เลยเกลียดอาจารย์มากแล้วก็แบบอืมอยากจะแก้แค้นอยากจะอะไรต่างๆนานาเขาอะเกลียดเขาแต่ทีเนี้ยพอกลับมา ในโลกเนี้ยเขาก็เลยมีความคิดว่าฉันจะต้องปกป้องคนที่ฉันชอบให้ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบแก้แค้นไอ้เนี่ยอาจารย์ของเขาฉวนหนิงให้ได้อะไรเงี้ยแล้วพอวันเวลาผ่านไปเขาได้อยู่ด้วยกันเขาได้แบบใช้ชีวิตร่วมร่วมกันแบบศิษย์อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆหลายๆอย่างทีเนี้ยความความความจริงอีกด้านหนึ่งมันเปิดเผยออกมาก็คือว่าเฮ้ยทำไมหลายๆอย่างมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขารู้ในโลกที่แล้วอ่ะเหมือนจะเข้าใจผิดอาจารย์หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันทำให้เขาเกิดความแบบ คิดแบบ แบบสับสนนะวุ่นวายแบบความรู้สึกมันซับซ้อนขึ้นมามันเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอย่างอื่นนะทุกคนซึ่งนี่แหละเนื้อเรื่องมันก็จะดำเนินไปอย่างเงี้ยว่าเขาจะ แบบว่า เข้าใจอาจารย์ผิดอีกรอบไหม หรือว่าจะค้นพบความจริงอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้เขาแบบเปลี่ยนความคิดไป และความสัมพันธ์ของศิษย์กับอาจารย์ เนี่ย จะพัฒนา ไปได้อย่างไร อะไรต่างๆนานาจะเกิดขึ้นซับซ้อนปมต่างๆนานาเกิดขึ้นอะไรบ้าง เราจะบอกว่าสนุกมาก ลุ้นมาก น่ารักมาก แล้วก็แบบ โอ้โห เป็นเรื่องที่สนุกมากๆ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ แล้วก็นะคะ ผ่านจากเรื่องย่อมาแล้ว เราก็จะมาขอแนะนำตัวละครก่อน ตัวละครเนี่ยที่เด่นๆเลยจะมาสี่คนนะคะ ทุกคนที่เราจะแนะนำให้ก็คือตัวหลักของเรื่องนั่นเอง คร่าวๆก็คือชวนหนิงนะคะ อาจารย์ของเรานั่นเอง นายเอกของเรานะคะ ชวนหนิง แล้วก็โม่หลาน โม่หลานเป็นพระเอกของเรานะคะ แล้วก็จะมีซื่อเหมยนะคะ ก็คือเป็นลูกศิษย์ แล้วก็จะมีน้องชวยเหมิงนะคะ อีกคนนึง ก็คือทั้งสามคนนี้เป็นศิษย์ของชวนหวานหนิงนั่นแหละ นี่ สี่คนนี้ก็คือตัวหลัก เราจะเริ่มจากนายเอกของเราก่อนก็คือชวนหนิงนะคะ ทุกคน <coughs> ชวนหนิง เนี่ย ชวนหนิงเป็นปรมาจารย์แห่งโลกบำเพ็ญเพียรนะคะ ทุกคน ก็คือเป็นอันดับหนึ่งของยุคอะเขาเป็นคนที่เก่งมาก เป็นปรมาจารย์ก็คือนายเอกของเราเนี่ยสุดยอดเก่งที่สุดในใต้ล่าว่างั้นเถอะ เป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งอะ เขาเป็นคนที่แบบว่าห่วงใยผู้คนเสียสละตัวเองเพื่อเพื่อแบบมวลมนุษย์กำจัดปีศาจร้าย ก็คือมาอันดับแรก แล้วก็สำนักที่นายเอกของเราอยู่เนี่ยข้างหลังมันจะติดกับโลกพูดผีปีศาจอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีรอยแยกที่แบบว่าผีปีศาจมันจะเข้ามาในโลกมนุษย์อ่ะ ก็ได้ชูวานิงของเรานี่แหละค่ะ เป็นคนอุดรอยรั่วนั้น เป็นคนรับผิดชอบ คือ บำเพ็ญสำนักที่นายเอกเราอยู่ เขาจะเรียกว่าสำนักบำเพ็ญเพียรระดับล่าง มันจะมีระดับล่างกับระดับสูงนะทุกคน แต่แต่มันจะมีเรื่องหลายๆอย่างที่แบบว่านายเอกของเราอ่ะไม่อยู่สำนักระดับสูงมาอยู่ระดับล่าง แล้วก็ได้กำจัดพูดผี คือเขาเสียสละตัวเอง เขาเป็นคนดี เขาดูเป็นคนที่แบบว่าสูงส่งแบบ ข้างนอกแบบดูเย็นชา แต่ข้างในแบบห่วงใยผู้อื่นนะทุกคน เป็นคนที่แบบ ชอบแบบคิดอะไรในหัว แล้วก็แบบเอออันนี้อันนั้นทำได้ไหมนะ อะไรเงี้ย เขาเป็นคนที่น่ารักมาก แต่ว่าลูกศิษย์หลายๆคนน่ะจะชอบกลัวชวนหนิงนะ เพราะว่าชวนหนิงเนี่ยเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่แบบวางตัวรักรักษากฎระเบียบอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แล้วเวลาลูกศิษย์ทำผิดเขาก็จะแบบเทียนว่นแบบฟาดแล้วก็อะไรอย่างนี้หลายๆอย่างอะ แล้วทีเนี้ยทำให้ลูกศิษย์แบบกลัวเขาอะ เวลาเขาแบบเดินไปโรงอาหารหรือว่าเดินไปไหนจะเงียบหมดเลยนะ แล้วก็แบบจะไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้ชวนหนิง คือเอ็นดูชวนหนิงมาก คือเขาเป็นคนใจดีนะเว้ย แต่แบบ นักเรียนกลัว เออนั่นแหละ แล้วทุกคนก็มองเขาแบบดูเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่พูดน้อย เป็นคนแบบรักษาภาพลักษณ์สะอาดสะอ้านน่ารัก แล้วก็มีงานอดิเรกก็คือแบบชอบประดิษฐ์หุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเขาชอบช่วยเหลือผู้คนใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก็จะมีแบบว่าพูดผีปีศาจมา ชาวบ้านจนๆเขาก็ไม่มีเงินไปจ้างแบบพวกแบบเซียนอะมากำจัดปีศาจใช่ไหมล่ะเขาก็เลยแบบชูวานิงเนี่ยก็เลยสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะ ขายในราคาถูกๆชาวบ้านจะได้เอาไปกำจัดปีศาจสำหรับคนที่แบบไม่มีเงินไปจ้าง เซียนมากำจัดปีศาจอะไรอย่างเงี้ยเออเขาน่ารักงานอดิเรกเขาอะไรอย่างงี้อืม ชอบประดิษฐ์ประดิษฐ์เครื่องกลเนาะแล้วก็เขาอ่ะจะเป็นคนที่รับลูกศิษย์ยากมาก <laughs> ชัวหนิงของเราเห็นไหมอาจารย์สำนักอื่นเอ้ยไม่ใช่อาจารย์สำนักอื่นอาจารย์คนอื่นๆในสำนักอ่ะคือมีลูกศิษย์เป็นสิบเป็นเป็นสิบเป็นร้อยอ่ะเป็นสิบสิบเป็นร้อยอ่ะเพราะว่าสำนักหนึ่งจะมีลูกศิษย์เป็นพันๆเลยนะแต่ชวนหนิงอ่ะรับศิษย์แค่สามคนคือแบบรับยากมากอ่ะเออนั่นแหละนี่แหละคือชวนหนิงนะคะก็จะเป็นเย็นชาอย่างนี้แหละแต่ว่าเขาน่ารักมากบอกเลยชวนหนิง แล้วคนที่เราจะแนะนำต่อต่อไปเป็นอันดับที่สองก็คือโม่หลานนะคะก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะโม่หลานเราขอแบ่งเป็นสามเลเวลนะคะทุกคนตามความเข้าใจของเราแล้วก็ตามลำดับที่ปรากฏในหนังสือนะคนอื่นจะแบ่งเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราขอแบ่งเป็นสามเวลนี้เวลแรกก็คือ คนที่ปรากฏในหนังสืออันแรกเลยก็คือท่าเซียนจุนนะคะท่าเซียนก็คือที่ เป็นของโลกที่แล้วอะที่เขาฆ่าตัวตายอะอืมก่อนที่เขาฆ่าตัวตาย โม่หลานในอดีตก่อนที่จะเกิดใหม่คนที่เป็นจักรพรรดินั่นแหละ คนนี้เป็นราชันที่แบบว่าเหยียบหัวเซียนที่ต่ำต้อยกว่าตัวเองว่างั้นเถอะทุกคนเป็นคนที่แบบเลวทรามเป็นฆาตกรคนจะมองเขาว่าแบบเลวมากอะไรอย่างนี้เขาฆ่าคนมากมายแบบเป็นภูเขาเลยอะอืมแล้วก็เกลียดชวนหนิงที่สุดท่าเซียนคือแบบเกลียดข้าชังเจ้ายิ่งนักข้าชังเจ้าอะไรเงี้ยชวนหนิงก็คือนายเอกของเราอะไรอย่างนี้มีความแค้น แต่แกเข้าใจไหมว่าเกลียดเขาแต่แบบ ท่าเซียนคือแบบเกลียดแต่ว่าอยากขึ้นเตียงกับเขาอะคือแบบ <laughs> คือแบบเอ้ยอีท่าเซียนเกลียดยังไงของมึงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาหมั่นไส้ท่าเซียนมากอะท่าเซียนจะเป็นคนกวนๆนะคะทุกคนอืมแล้วก็นอกจากเกลียดเขาแล้วยังตั้งเขาแบบเป็นฉูเฟยด้วยนะคือแบบขนาดมีฮองเฮาแล้วแต่ว่าสนมมหาสนมคนเนี้ยบ่อยมากกว่าอีกนะคือแบบ เกลียดอีท่าเซียนมากเลยคือแบบนั่นแหละ แล้วก็เออสำหรับท่าเซียนก็มีมีเท่านี้นะเออนั่นแหละนอกจากความกวนความแบบตลกแล้วอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนท่าเซียนในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นคนที่แบบเก่งกาจมากเก่งขนาดแบบฆ่าทุกคนได้ตามอำเภอใจไม่มีใครสู้ได้อ่ะแล้วก็เป็นคนที่ชำนาญในเรื่องแบบเอ่ออาคมต้องห้ามหลายๆอย่างอ่ะเขาก็จะชำนาญเขาทำได้หมดเลยคนอื่นทำไม่ได้แต่เขาก็ทำได้อะไรอย่างนี้เนาะเออนั่นแหละก็คือเก่งนั่นแหละ แล้วเลเวลสองนะคะก็คือโม่หลานในเวอร์ชั่นหลังที่น้องมาเกิดใหม่ตอนอายุสิบหกปีเนาะเวอร์ชันเนี้ยเราขอเรียกนางว่าอีนางหมาโม่เพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่แบบ หมั่นเคี้ยวมากคือแบบอีนางโม่หลานคือ มอีนางหมาโม่เพราะว่าช่วงเนี้ยคือน้องแสบมากดื้อมากแล้วน้องก็แบบ อืมน้องมีความทรงจำในอดีตที่แบบคนอายุสามสิบกว่าก็คือตอนท่าเซียนฆ่าตัวตายตอนอายุสามสิบกว่าใช่ไหมแล้วน้องมาเกิดใหม่แล้วความคิดของน้องเหมือนเหมือนเด็กอ่ะเหมือนเหมือนแบบ จักรพรรดิในร่างเด็กอะไรเงี้ยน้องก็จะชอบเรียกตัวเองว่าแบบ ฝ่าบาทฝ่าบาทอะไรอย่างงี้ นั่นแหละแล้วน้องก็อหล่อหล่อน้องร่าเริงน้องสดใสนะช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงที่แบบน้องน่ารักอ่ะน้องน่าหมั่นเคี้ยวถึงแม้ว่าบางครั้งเราอยากจะตบตีกับน้องมากกับความคิดหลายๆอย่างของน้องที่แบบน้องแบบคิดอยู่ในหัวแล้วทีเนี้ยน้องโม่หลานคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชำนาญด้านการแยกแยะอารมณ์อะทุกคนเขาจะเป็นคนที่ เอ่อจะมีอารมณ์เขาจะแยกแยะได้แค่สองอย่างก็คือดีกับไม่ดีชอบกับไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลาเขาหึงนายเอกอย่างเงี้ยเขาหึงแล้วมันเกิดความรู้สึกอึดอัดใจอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพออึดอัดใจปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าเออความอึดอัดใจเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบ่งแยกให้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเออความรู้สึกหึงไม่ดีแสดงว่าเขาไม่ชอบฉวนหนิงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน้องเป็นคนแบบอย่างเงี้ยโง่อย่างเงี้ยใครทำดีด้วยก็แบบอื้อหือไม่แยกแยะคือแบบเขาจะเสแสร้งหรือไม่น้องก็ไม่รู้นะเว้ยแต่ว่าถ้า <coughs> ทำดีกับน้องแล้วน้องคือแบบทุ่มสุดตัวเออนั่นแหละน้องโมหลานแสบจริงๆเนาะทุกคนเวอร์ชันนี้แล้วก็เลเวลที่สามนะคะทุกคนก็คือปรมาจารย์โม่ก็คือตอนที่น้องโตแล้วโตขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นปรมาจารย์เป็นคนเก่งเหมือนอาจารย์นั่นแหละอืมนั่นแหละ ช่วงเนี้ยน้องก็จะดูสุขุมขึ้นแบบดูนิ่งขึ้นน่ะเออแต่ก็แต่ก็ยังแสบอยู่นะแต่น้องจะแบบว่ามีความสุขุมเริ่มมีเหตุผลมากขึ้นลักษณะจะแบบคล้ายชัวหนิงเลยคล้ายอาจารย์ของเขานั่นแหละนั่นแหละเป็นคนที่มีคุณธรรมหล่อมากช่วงนี้ผิวแทนช่วงนี้แบบเคร่งขรึมแบบน่ารักมากแล้วที่สำคัญก็คือน้องช่วงนี้แบบ ละมุนละม่อมแล้วก็ตะล่อมเก่งมากอะตะล่อมแบบชัวหนิงตะล่อมอาจารย์แบบเก่งมากมีแบบอะไรนะเขาเรียกไหวพริบมีแบบ อะไรที่แบบ น่าตีมากเลยบอกเลยแบบ น่ารักเออนั่นแหละก็คือโม่หลานจะมีสามช่วงนี้นะคะทุกคนอืมเดี๋ยวค่อยไปติดตามในเรื่องต่อแล้วก็คนต่อไปที่เราจะแนะนำนะคะก็คือน้องเชวยเหมิงนะคะนะคะหรือว่าน้องเหมิงเหมิงเอ้ยเราเอ็นดูน้องเหมิงเหมิงมากแล้วก็ชอบน้องมากน้องน่ารักอ่ะน้องแบบ น้องเชวยเหมิงอ่ะน้องใสมากเลยนะใสแล้วก็ซื่อบื้อแล้วก็แบบบริสุทธิ์ <laughs> นั่นแหละน้องเชวยเหมิงเนี่ยได้รับฉายาว่าเอ่อเป็นแบบ โอรสสวรรค์โอรสสวรรค์ผู้ที่มีพรสวรรค์นั่นแหละเพราะว่าน้องแบบเอ่ออายุยังน้อยแต่น้องก็เรียนแบบอะไรต่างๆนานาสำเร็จบรรลุเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคนเก่งนั่นแหละแล้วก็เป็นประมุขน้อยของสำนักนี้ประมุขน้อยก็คือว่าพ่อของเขาเป็นเจ้าสำนักใช่ไหมแล้วน้องก็เป็นลูกชายอะไรเงี้ยต่อไปในอนาคตเขาก็จะมีตำแหน่งที่แบบว่าจะเป็น เอ่อ เจ้าสำนักต่อนั่นแหละ เขาก็เลย ทุกคนก็เลยเรียกเขาว่าประมุขน้อยอะไรอย่างนี้ แต่น้องแบบจะจะหลงตัวเองมากเลยนะทุกคน คนอื่นๆจะมองเขาแบบ เอ่อ เป็นนกยุงน้อยอะ นกยุงแบบแผ่หางอะไรอย่างเงี้ย น้องจะดูแบบหยิ่งแบบเชิดหน้าคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย อืม อะ อะไรอย่างเงี้ย ตามภาษาแบบประมุขน้อย แต่ว่าน้องน่ารักมากเลยนะ น้องใจดี น้องแบบ น่ารัก แล้วก็ชอบน้องอะปากเก่ง ปากแซ่บ ปากดีมาก <laughs> ชอบแบบสบถ ชอบแบบน้องเป็นคนปากร้ายแต่ว่าใจดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชอบเถียงกับโม่หลาน เพราะว่าน้องเป็นลูกพี่ลูกน้องกับโม่หลานใช่ไหม โม่หลานก็คือพระเอกของเรานั่นแหละ แล้วน้องเป็นคนที่รักอาจารย์มาก น้องเป็นศิษย์คนแรกของชูวานิงนะ ลืมบอก อืม เป็นศิษย์คนแรกของชูวานิง อาจารย์ของเรานี่แหละ แล้วน้องก็แบบ คือมันก็จะมีความในภูมิใจในตัวอาจารย์เนาะ เพราะน้องก็รู้ว่าอาจารย์เก่งอะไรเงี้ย น้องเคารพอาจารย์มาก เราไม่มีใครดีเท่าอาจารย์ของข้า อาจารย์ของข้าทุกอย่างคือดีหมดอะไรเงี้ย น้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้อาจารย์ภูมิใจแล้วก็ชอบในตัวน้องอะไรเงี้ย น้องเชวยเหมิงก็คือน่ารักมากนั่นแหละ อืม ประมุขน้อยของเรา พ่อนกยุงน้อยของเรา อืม คนสุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือน้องซือเหมยค่ะ น้องซือเหมยเป็นศิษย์คนที่สองรองจากเชวยเหมิงนะคะ น้องซือเหมยเนี่ย ตอนแรกที่เราฟังคำบรรยายของน้องน้องซือเหมยนะ เรานึกว่าแบบเป็นผู้หญิงอะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ น้องเป็นผู้ชาย เพราะว่าทำไมเราถือว่าเป็นดูเหมือนผู้หญิง เพราะว่าเขาบรรยายน้องได้งามมากอะ งามแบบบ้านเมืองล้มอะ แบบล่มบ้านล่มเมืองอะไรนะเขาเรียกอะ เออ งามมาก แต่ที่จริงอะ น้องเป็นผู้ชายที่บอบบาง แบบเป็นน้องเป็นคนสุภาพอ่อนโยนอะ มันก็เลย เออ นั่นแหละ น้องเนี่ย คนนี้แหละที่โม่หลานชอบอะ ที่พระเอกเราชอบ ที่แบบว่าตายในชาติก่อน แล้วก็เกลียดชวนหนิงอะ เออ คนคือคนนี้แหละ น้องงาม น้องสุภาพ น้องเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็เป็นคนที่คอยที่จะอะไร <laughs> เวลาโม่หลานกับเชียเหมิงทะเลาะกัน น้องจะเป็นคนไกล่เกลี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็แบบคอยห้ามอะไรเงี้ย บางครั้งก็แบบเหนื่อยใจแทนน้องซือเหมยนะ ที่ต้องแบบคอยห้ามสองคนนี้ทะเลาะกันอะ อืม นั่นแหละ น้อง น้องน่ารัก แล้วก็ เนื่องจากน้องเป็นบุคลิกแบบอย่างนี้นะทุกคน น้องจะไม่ใช่สายบู๊นะ ที่แบบว่าต่อสู้ น้องต่อสู้ได้ แต่ว่าก็ไม่เก่งเท่าแบบเชวยเหมิงกับโม่หลานอะไรเงี้ย น้องก็เลยจะมี เอ่อ เก่งในสายฮิวอ่ะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นคนรักษาสายซับสายเมดว่างั้นเถอะ เออ นั่นแหละ รักษา จะเก่งด้านโอสถหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละ อืม นี่สี่คนก็คือตัวละครหลักของเรานะครับผม โอ้โห คลิปยาวแล้วขนาดแค่แนะนำตัวละคร <laughs> ต่อไปเราก็จะไปเข้าเรื่องว่า เล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งมันดำเนินการไปยังไงนะคะทุกคน อืม